สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะเราก็มีเรื่องราวข่าวคราวดีๆมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึก เรื่องของยางแผ่นทำไมถึงขาดตลาดก็จะมีรายละเอียดมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร แบบละเอียดยิบเลยว่าเพราะอะไรนั่นเองครับผมก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สนั่นโลกยางแผ่นขาดตลาดชุมนุมสหกรณ์ตรังเผยชาวสวนเพ่นหนีขายน้ำยางสดด้วยบวกแรงงานขาดด้านแกรนรับเบอร์ประเมินสองสัปดาห์คาดสถานการณ์ปกติขณะนายกคนกรีดยางระบุชัดคนไทยไม่นิยม ปลุกกยท.ตื่นเพื่อที่จะอบรม พ่วงเบี้ยเลี้ยงเพื่อเพื่อเป็นความจูงใจจะให้คนไทยได้มาทำนั่นเองครับ เป็นไปได้อย่างไรประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกยางมากที่สุดในโลกและส่งออกมากที่สุดในโลกเช่นเดียวกันที่ผ่านมาในช่วงเจ็ดปีก็ประสบปัญหาราคายางที่ตกต่ำหลายรัฐบาลทั้งอดีตและปัจจุบันมีการช่วยเหลือชาวสวนยางทั้งกลางน้ำและปลายน้ำทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมแต่ดูเหมือนสถานการณ์ยังไม่ดีแต่ช่วงพลิกผันเกิดโควิดหลายโรงงานไม่เว้นแม้แต่ห้าเสือก็ระส่ำทยอยปิดกันระนาวเพราะประเทศปลายทางการแพร่ระบาดโควิดก็วิกฤตมากมีการล็อกดาวน์และก็ปิดประเทศ จนไม่คาดคิดว่าจะฟื้นกลับมาเร็ว แล้วทำให้ประเทศเกิดวิกฤต ยางแผ่นขาดตลาดนั่นเอง ดอกเตอร์ปรีดีลีลาเศรษฐวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทแกนรับเบอร์จำกัดเผยกับนักข่าวว่าเป็นวัฏจักรที่เกิดขึ้นในรอบ สี่ถึงห้า ปีจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งที่เห็นยางโลกขาดตลาดเป็นการทำงานกลไกตลาดมีการประเมินคาดการว่า หกถึงเจ็ด เดือน เริ่มมีสัญญาณแนวโน้มว่าจะขาดตลาดแต่ก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะรุนแรงมากขนาดนี้หากย้อนไปก่อนการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิดประมาณกลางเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาพรวมของประเทศไทยก็คือราคาน้ำยางก็ค่อนข้างสูงที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมราคายางแผ่นดิบแผ่นรมควันก็ประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม พอเกิดโควิดราคายางทุกชนิดก็ปรับตัวลงมาที่สิบประมาณสิบกว่าบาทต่อกิโลกรัม ซึ่งในช่วงก่อนโควิดปริมาณยางในประเทศก็ลดลงสองปีแล้ว ประกอบกับปริมาณยางแผ่นดิบก็ลดลงด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่มากจนผิดสังเกต พอลงราคายางแผ่นดิบคือตัวสุดท้ายที่เกษตรกรจะทำ เพราะเป็นตัวที่มันใช้แรงงานมาก และที่สำคัญได้เงินช้ากว่ายางชนิดทุกตัว แล้วที่ได้เงินเร็วที่สุดก็คือน้ำยางสดนั่นเอง ก็เลยทำให้มีการนิยมทำน้ำยางสดกันขึ้น พอโควิดเกิดขึ้นก็มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันหลายโรงงานก็หยุดเพราะผู้ซื้อปลายน้ำหยุด แล้วชะลอคำสั่งซื้อก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนทำให้ธุรกิจชะงักลงหมด ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ ในช่วงนั้นแรงงานต่างด้าวก็กลับประเทศ แต่ก็มีบางโรงงาน ไม่ได้ปล่อยให้กลับประเทศ แล้วแต่ว่าโรงงานแต่ละโรงงานจะจัดการบริหารกัน เช่นเดียวกับชาวสวนยางก็ปล่อยให้คนกรีดยางกลับประเทศ เพราะไม่มั่นใจในอนาคตขณะที่เกิดโควิดดำเนินธุรกิจการค้าก็หยุดหมดเลย หลังจากนั้นพฤษภาคมโควิดเริ่มซา กลางเดือนมิถุนายนก็มีการคาดการณ์ว่าช่วงเลวร้ายที่สุดได้ผ่านพ้นไปแล้วนั่นเอง เริ่มเห็นสัญญาณคู่ค้าปลายน้ำเริ่มจะกลับมาบางคนก็เริ่มซื้อตั้งแต่กรกฎาคมมาจนเรื่อยๆถึงปัจจุบันนั่นเอง ดอกเตอร์ปรีกล่าวว่าแรงงานต่างด้าวมีส่วนสำคัญมากๆที่จะไปผูกกับโรงงานที่ผลิตยางแผ่นดิบยางแผ่นรมควัน โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบนกลางส่วนภาคอื่นๆไม่กระทบเพราะว่าหันไปทำยางชนิดอื่นกันหมดแล้ว แต่มองไม่ชัดเหมือนในขณะนี้ เพราะในตลาดมียางแผ่นรมควันขึ้นมาทดแทน ยางแผ่นรมควันก็คือพ่อค้าย่อย กลุ่ม เอส เอ็ม อี สหกรณ์ซื้อน้ำยางสดจาก สมาชิกมาทำเข้ารมควันแล้วนำไปขายในตลาดกลางยางพาราของกยทหรือขายในตลาดอื่นไม่ได้เกิดตามเจตนารมณ์ของเจ้าของสวนยางหรือคนกรีดยางผลิตยางแผ่นดิบขึ้นมาเอง ซึ่งในอดีต หากพูดถึงยางแผ่นดิบประเทศไทยเป็นยางแผ่นดิบทั้งหมดแต่ปัจจุบันได้ลดลงไปมากเหลือก็ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ แต่ที่ผ่านมาไม่เห็นปัญหาอย่างที่กล่าวไว้ในตลาดก็คือมียางแผ่นรมควันขึ้นมาทดแทน ประจวบกับช่วงที่เกิดโควิดความต้องการใช้น้ำยางสดจากถุงมือยาง เพราะฉะนั้นในช่วงพฤษภาคมถึงกรกฎาคมจะเห็นราคาน้ำยางสดที่สูงขึ้นกว่าราคาน้ำยางก้อนถ้วยและก็น้ำยางแผ่นดิบทำให้ผลผลิตที่ออกมาปริมาณน้อยอยู่แล้วได้เทน้ำยางสดเข้าไปในโรงงานน้ำยางข้นทำให้น้ำยางแผ่นดิบจากการกรีดหายไป บวกอานิสงส์แล้งยาวส่งผลทำให้ยางแผ่นรมควันหายไปจากตลาดก็สองเดือนเต็ม จากราคาน้ำยางแพงแต่ปัจจุบันราคายางแผ่นดิบ ราคาเริ่มกลับมาทำให้ชาวสวนยางหันกลับมาทำยางแผ่นดิบ และก็ยางแผ่นรมควันใหม่อีกครั้งหนึ่งคาดว่าจะใช้ระยะเวลาก็คงไม่นานสองอาทิตย์ก็น่าจะเพียงพอนั่นเอง ด้านนายสมพรเต็งรังประธานกรรมการชุมชนสหกรณ์จังหวัดตรังจำกัดกล่าวว่าราคาน้ำยางกระเตื้องขึ้นมาก็จริงแต่ยังไม่หวือหวามากนักสาเหตุที่ยางแผ่นขาดตลาดเนื่องจากราคายางแผ่นรมควันต่างจากน้ำยางสดแค่ราคา สองถึงสาม บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองเพราะต้นทุนของการนำน้ำยางสดไปผลิตเป็นยางแผ่นรมควันไม่ต่ำกว่าหกบาทต่อกิโลกรัมเพราะถ้าทำน้ำยางไปผลิตเป็นยางแผ่นดิบหรือแผ่นรมควันก็จะขาดทุนนั่นเองบวกกับแรงงานมันขาดแคลนเนื่องจากติดโควิด สิบเก้า ทำให้แรงงานยังไม่สามารถเข้ามาในประเทศได้ ส่วนคนไทยงานหนักเขาก็ไม่อยากทำกันอยู่แล้วหลายองค์กรประกอบจึงทำให้ ยางแผ่นดิบและก็แผ่นรมควันขาดตลาดไปนั่นเองครับ สอดคล้องกับนายมนัสบุญพัฒน์นายกสมาคมคนกรีดยางและชาวสวนยางรายย่อยหรือสคยกล่าวว่าสาเหตุที่ยางแผ่นขาดตลาดเพราะปัญหาใหญ่คือไม่มีแรงงานนำเข้าก็คือกัมพูชาลาวและก็เมียนมาพอปิดชายแดนตั้งแต่โควิดแล้วจนถึงปัจจุบันยังเข้าประเทศไม่ได้ซึ่งทำให้ยางแผ่นดิบและแผ่นรมควันต้องใช้แรงงานฝีมือต้องมีจิตใจสู้งานด้วยต้องยอมรับว่าคนไทยเขาก็ไม่ค่อยจะทำกันแต่ทางสมาคมได้เสนอไปที่การยางแห่งประเทศไทยหรือกยทว่าให้มีการจัดโครงการอบรมคืนถิ่นคือคนไทยในพื้นที่โดยเฉพาะวัยรุ่นตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีให้กยทเป็นวิทยากรและพี่เลี้ยงพร้อมให้ค่าเบี้ยเลี้ยงจูงใจเชื่อมั่นว่าอย่างน้อยก็น่าจะแก้แรงงานขาดแคลนได้บ้างในช่วงที่แรงงานต่างด้าวยังไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ ว่าเจาะลึกแบบละเอียดเลยว่าเพราะอะไรยางแผ่นรมควันถึงได้ขาดตลาดนั่นเองครับขอบคุณมากครับ